แล้วเราก็จะ ขึ้นไปนะครับ มีรถสวนมาเป็นระยะนะครับ
รถสวนรถบรรทุกผักมาแบบ
เนี่ย ไม่จากนั้น ลมลมแรงมากครับ หัวกระสิบปิวไปแล้ว
ระวังหัวปลิว
ด้วย
ด้วย
ปราสาทหินวัดภู เป็นแหล่งมรดกโลกนะครับ ถ่ายให้ชมบรรยากาศสองข้างทางนะครับ มีงัวมีมี มีมีมีงัวนำเนาะ
ใช่ใช่
มีรถสวนมาเป็นระยะนะครับ
อันนี้นี่เป็น ฐานปราสาทหลังแรกก็มีผลเนาะ
ครับ
แต่เหลือแต่ซากแล้วลูก
ครับ
เหลือเหลือแต่ซากแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ ไป
มันจะเหมือน
มาถึงแล้วนะครับผม
ปราสาทมันจะเหมือนอยู่ศรีเกษในสันกำแพงใหญ่
ตอนนี้นะครับผมเราก็มาถึงตรงจุดแรกแล้วนะผม ซึ่งตรงนี้ก็จะ เหลือแต่ฐานของปราสาทนะผม แบบที่เหมือนกันกับที่ปราสาทสักกำแพงใหญ่ที่จังหวัดศรีสะเกษประเทศไทยบ้านเรานะครับ
วันนี้นะครับเราก็พาเพื่อนๆมาที่ ปราสาทวัดภูนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชม ด้านในนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือ ต้นเสานางเรียงนะครับ หรือ ชื่อหนึ่งก็เรียกว่า
ศิวลึงนะ
ศิวลึงนะครับ อ่าซึ่งดูตามเราพูดตามลักษณะเนาะ นะครับอ่าซึ่งปราสาทวัดภูนี้ ก็เป็นอาณาจักรของของโบราณเนาะ เพราะว่าในอดีตเนี่ยไม่ว่าดินแดนของไทยของลาวอย่างนี้นะครับ อ่าเนื่องจากตอนนั้น ยุคเขมรเขาเป็นยุคที่ รุ่งเรืองนะครับผม เขาก็เลย มีการที่ เข้ามามีอาณา มีอำนาจเนาะ เหนือเขตบริเวณนี้นะครับผมก็ เข้ามาสร้าง โบราณสถานโบราณวัตถุนะครับสิ่งปลูกสร้างถาวรไว้นะครับ และเมื่อวันหนึ่งการเวลาผ่านไป มีการแบ่งแยกประเทศใช่ไหม ครับสิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆก็ ยังคงอยู่นะครับทิ้งอารยธรรมและก็ร่องรอยไว้นะครับเหมือนที่ประเทศไทย ก็มีปราสาทหินพิมาย ปราสาทหิน พนมรุ้งใช่ไหมครับ แล้วก็มีอีก หลายๆปราสาทนะครับ แล้วก็อยู่ที่ลาวใต้เนี่ยก็ยังมีปราสาทวัดภูอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งปราสาทวัดภูนี้ ในช่วง น่าจะเป็นช่วงสงอ่า เดือนไหนผมก็จำไม่ผิดนะครับที่คนลาวเขาจะมี เทศกาลงานบุญวัดภูนะครับ เพื่อมาทำบุญนะครับ บูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่วัดภูนะครับผม ซึ่งเรามาทุกครั้งเราจะเห็นก็จะเป็นต้นตาลคู่นะ ต้นตาลคู่ก็จะอยู่ที่ ปราสาทวัดภูนะครับผม เป็นลักษณะของต้นตาลคู่นะครับ เขาบอกว่า ปราสาทจะมีอยู่สองหลัง หลังหนึ่งจะเป็นเรียกว่าโลงเท้า จะเป็นสำหรับผู้ชาย ผมได้ยินประวัตินะครับเขาเล่ามา อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นสำหรับ โลงนางนะครับ ที่เป็นสำหรับผู้หญิงนะครับ อันนี้คือผมได้ยินอ่า ไกด์เขาพูดให้ฟังตั้งแต่ผม มาเมื่อรอบที่แล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมในบริเวณ ตัวปราสาททั้งสองด้านนะครับผมทั้งสองหลังนะครับ แต่ว่าขึ้นด้านบนคงคงไม่ได้ขึ้นเพราะว่า ฝนตกนะครับ ก็คงจะ ชมแค่ตัวปราสาทก็พอนะครับแล้วเราก็จะกลับไปนะครับ เดี๋ยวเข้ามาในตัวปราสาทถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องชนะพงษ์พาทัวร์ด้วยนะผมคลิปหน้าจะไปไหนอีกก็รอติดตามรับชมนะผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย